สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้าดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ Made in Thailand นะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับผลิตที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการเป็นแบรนด์ของ VENA นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพูดถึงสินค้าไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ยากมากนะครับที่จะเจอสินค้าที่ยังผลิตในประเทศไทยแต่บริษัท VENA นะครับยังยืนหยัดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหอยู่มาตั้งแต่ผมเกิดอะผมว่าน่าจะมีประมาณ 4-50 ปีแล้วนะแบรนด์นี้แข็งแรงมากนะครับเป็นปลั๊กที่มีคุณภาพวันนี้นะผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นสินค้าออกมาใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นปลั๊กที่เจ๋งที่สุด ในปัจจุบันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กที่ไม่ใช่เป็นปลั๊กแบบสำเร็จรูปที่มีสายมาให้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปต่อเองนะครับหรือว่าจะให้ร้านต่อให้ก็ได้นะครับปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊ก3ช่องนะครับจุดเด่นที่ผมชอบมากๆสำหรับปลั๊กรุ่นนี้นะครับก็คือ ปลั๊กตัวนี้เนี่ยเขาทำรูมาแบบนี้นะครับมันทำให้สามารถเสียบอะไรได้ง่ายครับคือถ้าเกิดเป็นปลั๊กที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับรูเขาจะออกมาอย่างเงี้ยเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาอะไรโอ้ผมเจอปัญหามาแล้วผมว่าหลายๆคนก็เจอนะครับปลั๊กนี่ผมใช้แบรนด์ผมเอาแบรนด์ Panasonic มาให้ดูนะครับแล้วจริงๆหลายๆหลายๆอันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับแต่ VENA เขาเจ๋งมากเขาทำเป็นแบบนี้นะครับเขาทำเป็นแบบคว่ำลงนะครับท่าลงแต่อันนี้เป็นแบบท่านอนเห็นไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอปลั๊กไฟนะครับ ที่ มันตัวใหญ่นะครับอย่างเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่คือปลั๊กพัดลมผมนี่เป็นปลั๊กพัดลมนะครับนี่เป็นปลั๊กพัดลมเป็นปลั๊ก3ขานะครับเป็นปลั๊กที่มีปลั๊กกราวมาแล้วแล้วต้องการมาเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้มันไม่มีปัญหาแล้วเสียบอันเดียวแต่เพื่อนๆนึกออกไหมถ้าเกิดมันมี2อันหรือว่าเป็นปลั๊กแบบหม้อแปลงแล้วเพื่อนๆจะมาเสียบอีกอันหนึ่งเนี่ยมันติดตรงนี้ 100% ครับมันเสียบไม่ได้มันเสียบไม่ได้ครับเพื่อนๆ หมดสิทธิ์เลยนะครับถ้าเกิดมีอันหนึ่งมาเสียบเนี่ยมันค้ำตรงนี้มันค้ำแล้ว เท่ากับมีปลั๊ก2รูแต่เสียบได้รูเดียวจบเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเสียบอันนี้อันนี้ค้ำและไม่รู้จะเสียบอะไรโอ้โหเสียบไม่ได้เลยนะอันเนี้ย แต่ VENA เขาตระหนักถึงตรงนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับถ้าเกิดเราเสียบอันนี้ง่ายมากเห็นไหมครับ เสียบอันนี้เลือกเป็นช่องๆเลยจะเอาช่องไหน ช่องนี้มาอีกอันหนึ่งช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เห็นไหมครับพื้นที่เหลือๆพื้นที่เหลือๆเลยครับปลั๊ก VENA นะครับผลิตจากวัสดุก็คือทองเหลืองนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูด้วยแต่วันนี้ผมแกะให้ดูด้วยนะครับทองเหลืองแท้นะครับผลิตโดยแบ็คไลท์ตัวนี้แบ็คไลท์ตกไม่แตกนะครับตัวนี้นี่แข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวโยนให้ดูไหมเดี๋ยวโยนให้ดูไหม <laughs> โยนให้ดูดีกว่าฟังเสียงนะปล่อยชึบ โอ้มาดูกัน มาดูกันตกจากความสูงประมาณเมตรกว่าๆวิ่งเลยนะครับไม่มีรอยแตกร้าวอะไรเลย ตัวผู้เดี๋ยวไหนๆโยนแล้วเดี๋ยวโยนให้หมดเลยตัวผู้เหมือนกันตัวผู้เนี่ยนะครับก็ตกไม่แตกนะครับผลิตจากวัสดุที่ดีมากแบ็คไลท์นะครับตึ้ม ตึ้ม เหยียบให้ดูนะครับแน่ ไม่แตกไม่แตก 100% ครับผมโยนมาหลายรอบแล้ว อีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากความแข็งแรงคงทนนะครับปลั๊กตัวนี้เนี่ยนะครับ รับกระแสไฟได้เยอะมาก รับกระแสไฟได้ถึง 16 แอมป์เต็มๆเลยนะ 16 แอมป์เนี่ยคือทั่วไปเนี่ยปลั๊กเนี่ยเขาจะรับได้ประมาณ 10 แอมป์นะครับก็จะประมาณ 2,200 วัตต์ 2,300 วัตต์ที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับที่เขาเขียนกันตามซองว่ารับกระแสไฟได้ 2,200 วัตต์แต่ตัวนี้นะครับสามารถรับกระแสไฟได้ 16 แอมป์นะครับตัวนี้เนี่ย 16 แอมป์แปลว่ากี่วัตต์แปลงเป็นวัตต์ก็คือ 3,680 วัตต์โอ้โหรับได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นปลั๊กตัวนี้สามารถเอาไปเสียบหม้อชาบูนะครับหรือว่าจะเสียบพวกเครื่องซักผ้านะที่มีเตาอบนี่ได้เลยนะไม่ละลายไม่อะไรเลยนะแต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาสายเล็กเกินไปใส่เนี่ยสายมันจะละลายแต่ว่าปลั๊กเนี่ยไม่ละลายเพราะว่าปลั๊กนี่รับกระแสไฟได้สูงมากนะครับเมื่อกี้มีข้อดีอะไรบ้างแข็งแรงทนทานทิศทางของ รูเสียบเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับอันนี้เพื่อนๆครับเหมาะกับ ไฟงานเนี่ยนะไฟงานที่เอาไปเสียบปลั๊กเสียบอะไรเนี่ยโอ้โหแข็งแรงตกไม่แตกลากได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงราคาหลักสิบนะครับเพื่อนๆครับเห็นคุณภาพหลักร้อยนี่ราคาหลักสิบเองนะอันเนี้ย มีจุดไหนที่เด่นอีกมีครับเดี๋ยวตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเขาจะมีตัวล็อกสายด้วยครับเดี๋ยวเปิดให้ดูพอดีผมทำให้ดูแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่ผมทำเป็นปลั๊กพ่วงนะครับ ทำเป็นปลั๊กพ่วงขายอยู่นี่เดี๋ยวผมเปิดวิธีใช้ให้เพื่อนๆนะครับปลั๊ก VENA ทุกตัวนะครับทุกตัวเขาจะใช้วัสดุข้างในนะครับจะเป็นทองเหลืองแท้ๆเลยนะเป็นทองเหลืองแท้นะเพื่อนๆครับวัสดุทองเหลืองแท้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ มูลค่าเนี่ยแพงกว่านะครับสองนะครับการนำไฟฟ้าดีกว่าเหล็กแน่นอนนะครับสามนี่ก็คือถ้าเกิดปลั๊กบ้านเพื่อนเนี่ยบ้านเพื่อนๆเนี่ย ที่มันหลวมเคยมีไหมปลั๊กที่มันหลวมไม่เสียบเข้าโอ้โหตอนนี้หลวมแล้วพวกนั้นทำจากเหล็กนะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยเวลาเราเสียบไปนะครับขามันห่างออกใช่ไหมแล้วมันไม่กลับคืนที่ครับแต่ปลั๊กทองเหลืองแท้เนี่ยนะครับที่ VENA เขาใช้เนี่ยสมมุติปลั๊กมันอย่างนี้เวลาเราเสียบไปมันรูมันถ่างออกใช่ไหมพอเราดึงออก มันกลับมา เล็กเหมือนเดิมทำให้มันแน่นตลอดเวลาครับเสียบเข้าไป พอดึงออกกลับคืนที่เจ๋งไหม นะครับตัวนี้เนี่ยเขาทำเป็น3ช่องมานะก็จะมี line มี neutral แล้วก็มี ground นะครับก็เรียกง่ายก็ไฟดินนะครับแล้วก็สาย ground ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สายแค่2เส้นก็ต่อแค่นี้นะครับ2เส้นสลับกันได้นะครับเพื่อนๆดูตัวนี้นะครับตัว L กับตัว N นะครับเข้าช่อง L กับช่อง N นะครับส่วนช่องที่มันเป็นเครื่องหมาย ground ช่องนี้ถ้าเกิดเรามีสาย3เส้นเส้นสีเขียวๆเหลืองๆเอามาเข้าช่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสายแค่2เส้นก็เข้าแค่ช่อง L กับช่อง N พอกลับกันได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไฟติดเพื่อนเห็นไหมตรงนี้ไหมตัวนี้เป็นตัวล็อกสายอุ้ยอันนี้สำคัญมากตัวล็อกสายเนี่ยเพราะว่าเวลาปกติเนี่ยถ้าเกิดยิ่งเป็นปลั๊กพ่วงเนี่ย หลายๆคนใช้แบบไม่ถนอม ใช้แบบไม่ถนอมคือดึงสายอย่างนี้เลยหิ้วสายอย่างนี้เลยนะครับถ้าไม่มีตัวล็อกสายตัวนี้นะครับจุดที่ไปรับน้ำหนักจุดที่ไปรับน้ำหนักก็คือตัวน็อตตัวนี้ดึงไปดึงมาโอ้โหหลุดเลยครับดึงไปดึงมาตัวนี้หลุดหรือว่าหลวมเนี่ยปลั๊กมันก็จะเสียนะครับหรือไม่มันก็พอมันไปชนกันมันช็อตอีกนะครับตัวเนี้ย VENA เขาตระหนักดีครับถึงจุดตรงนี้นะครับเขาทำตัวล็อกสายแปลว่าเวลาเราดึงไปดึงมาเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะล็อกสายไว้ครับทำให้น้ำหนักของการดึงของเราเนี่ยไม่ไปกระทบกับบริเวณทองแดงที่รัดอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไปกระทบกับสายไฟแล้วเพราะตัวนี้โดนล็อกไว้อยู่นะครับเพื่อนๆสามารถใช้สายได้ทุกประเภทกับปลั๊กตัวนี้นะครับสายแต่ว่าถ้าเกิดทางร้านแนะนำนะครับทางร้านแนะนำให้เหมาะสมนะครับกับมันถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้กระแสไฟไม่เยอะนะครับไม่ใช้กระแสไฟไม่เยอะไม่เกิน10แอมป์ใช้สักเบอร์2x1นะครับหรือ 0.75 ก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ไฟเยอะๆนะครับใช้เบอร์ 1.5 หรือ 2.5 ได้เลยรับได้แน่นอนปลั๊กตัวนี้นะครับรับได้ถึงเบอร์ใหญ่สุดก็คือเบอร์ 1.5 นะครับปลั๊ก ของ VENA ทุกตัวนะครับได้รับมาตรฐานนะครับของมก.แท้ๆเลยนะครับแท้ๆเลยปลั๊กของเขานี่ดีจริงๆผมว่าดีกว่า ปลั๊กทุกยี่ห้อปัจจุบันนี้เลยนะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับตัวนี้ปัจจุบันเนี้ย มีปลั๊กจีนเข้ามาเยอะมากแล้วก็ บอกตรงๆว่าเขาเนี่ยแข่งกันถูกนะครับแข่งกันถูกวัสดุข้างในเป็นเหล็กครับเหล็ก 100% เลยแล้วก็เป็นเหล็กแบบบางๆด้วยนะครับราคาถูกจริงครับแต่คุณภาพไม่ได้อย่าไปใช้เลยนะครับเราราคาตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะอาจจะแพงกว่าเขานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าควรใช้เลยนะครับสมมุติเพื่อนๆซื้อไปต่อนะครับแล้วอยากจะได้ปลั๊กตัวผู้ดีๆสักตัวหนึ่งแนะนำเหมือนเดิมแล้วแบรนด์ VENA ตัวนี้ปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กขากลมผมเคยรีวิวไว้ก่อนแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้จะมารีวิวใหม่ครั้งหนึ่งรับกระแสไฟได้เท่ากัน 16 แอมป์ก็คือ 3,680 วัตต์นะครับตัวนี้เขาจะมีตัวนี้ด้วยถามว่าทำไมต้องมีดำๆเพื่อนๆครับตัวนี้เป็นตัวกันไม่ให้ไฟดูดครับเพื่อเราดึงออกมาแล้วมือไปสัมผัสโดนเห็นไหมแล้วปลั๊กมันยังอยู่ในปลั๊กเนี่ยมันจะไม่โดนดูดนะครับนี่อันนี้คือมาตรฐานมก.นะครับมีทั้ง2แบบนะครับมีทั้งแบบ2ขาแล้วก็แบบ3ขานะเมื่อกี้ลองโยนให้ดูแล้วนะตกไม่แตกกระแทกไม่พังนะตัวนี้โอเคเลยนะครับสายที่แนะนำนะครับที่ใช้กับปลั๊กตัวนี้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายออนหรือว่าสาย VTT นะครับใช้ได้หมดเลยตัวนี้นะครับสามารถ เอาไปยึดติดกำแพงก็ได้นะครับยึดติดผนังก็ได้นี่แขวนก็ได้มีรูให้แขวนด้วยนะครับจะลากกับพื้นอะไรก็ได้เพราะเมื่อกี้ก็โยนให้ดูแล้วนะครับมี3สีนะครับสีเขาเป็นแบบ two-tone นะ two-tone สวยๆเลยมีสีเขียวอ่อนนะครับสีเทาแล้วก็สีชมพูส่วนปลั๊กตัวผู้เนี่ยจะมีสีน้ำเงินกับสีเทานะครับอันนี้นะครับวันนี้ผมมารีวิวนี่ผมบอกตรงๆว่าผมภูมิใจมากเลยมันหายากนะครับสินค้าที่พวกเกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังผลิตในประเทศไทยอยู่อ่ะอันนี้ผลิตในอำเภอพระสมุทรเจดีย์อยู่ที่สมุทรปราการนะครับโอ้โหไปเยี่ยมชมโรงงานเขาได้นะครับยิ่งใหญ่มากนะครับต้องขอบคุณเลยนะครับที่ยังอยู่กับคนไทยแล้วก็ผลิตของดีๆมาให้ประเทศไทยนี่เขาเขียนจริงๆเลยนะ Made in Thailand นะครับภูมิใจนะวันนี้มารีวิวของคนไทยที่ผลิตแล้วของไม่ใช่แบบของ ง่ายๆด้วยเป็นของที่ดีมากด้วยเป็นของที่แบบสุดยอดแห่งความทนเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาสั่งนะครับ สั่งตัวนี้เข้าไปใช้นะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ นี่ที่เบอร์ผมนี่ครับเบอร์ 0806555805 นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สินค้าเราเนี่ยจัดส่งทุกวันนะครับ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทาง ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ต่อไม่เป็น แต่เมื่อกี้ผมบอกวิธีต่อให้แล้วนะง่ายมาก ต่อไม่เป็นอยากให้ต่อให้บอกมาเลยครับว่าต้องการสายใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็สายยาวกี่เมตรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจว่าสายใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆบอกผมแค่ว่าเอาไปเสียบอะไร เอาไปเสียบหมูกระทะ เอาไปเสียบเตารีดหม้อหุงข้าวบอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดสายที่ เหลือๆให้เลยนะครับ แล้วก็ใช้สายดีๆให้ ส่วนปลั๊กเนี่ย ไม่ต้องเลือกเยอะใช้เลยแบรนด์นี้เลยแบรนด์ VENA นะครับ ทนทานที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองแท้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมว่าโอเคนะครับ นี่ตรงนี้มีรูด้วยลืมบอกไปนี่มีรูให้เข้าสายง่าย ๆด้วยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเคาะหรือไม่ต้องมานั่งเลื่อยปลั๊กแล้วนะ คือแบบเขาคิดเผื่อเรามาหมดแล้วว่าแบบไม่ต้องทำอะไรง่าย ๆนะครับ คุณภาพเป๊ะๆดีๆ ผมยังอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ <laughs> ตัวนี้เจ๋งมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้ปลั๊กอะมุมทิศทางของปลั๊กอะเขาทำอย่างเงี้ย ผมชอบมากเลยนะ โดยเฉพาะแบบเวลาเรา เสียบชาร์จไอเนี้ยผมชอบเสียบชาร์จไม้ตียุงอะแล้วสมมุติมันติดกำแพงเงี้ย ถ้าเกิดเราเสียบชาร์จอย่างเงี้ยมัน ปลั๊กมันไม่หล่นใช่ไหมไม้ตียุงไม่หล่นแต่ถ้าเกิดมาเสียบอย่างเงี้ย ไม้ตียุงมันนอนท่านี้มันจะหักครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ทำให้ดูไงที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นปลั๊กใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นรูแบบ อย่างเงี้ยมันเสียบไม่ได้เยอะไงมันเสียบได้ อันเดียวอีกอันหนึ่งมาเสียบเนี่ยไม่ได้แล้วถ้าเกิดเป็นปลั๊กเงี้ยพัดลมมี2ตัวเงี้ยเสียบไม่ได้แล้วแต่อันเนี้ยเขาทำมาเขาคิดมาแบบรอบคอบมากอย่างเงี้ยเสียบเป็นอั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 นไปเลยเสียบทั้ง3อันก็ยังได้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ